เห็นไหม น้องเข้ากล้องมาหน่อยนะ ดึงรูวันนี้เข้ากล้องมาหน่อยนะ เช้าเช้า นะครับ เพราะว่า เขาจะเกิดอาการแรงครับที่ นะอาจจะไม่ต้องเป็นอาการนะพื้นที่เป็นมิจฉาชีพมาแล้วนะครับที่ต้นออกจากหลังครัว นะครับ ก็มีวิธีเดียวนะครับ ที่สกัดออกไปจากหลังครัวนะครับเข้ามาลักแกงลักเป็นลูกจ้างในครัวนะครับ ออกนอกไปได้ก็มันติดกวนตีนนะครับ นะครับ ดึงรูมาดึงรูหน้ามานี้หมายความว่าไงนี่ก็คือกระบวนการคิดลักมิจฉาชีพแล้วแล้ว เชื่อปูเนี่ย กระบวนการคิดลักสอบสวนได้แล้วเป็นเรื่องจริงนะ คิดลักคิดขโมยของกับข้าวกับปลาอะไรนี้ นะ มาร้านค้า